ราศีมังกรทำไมชื่อมังกรแต่สัญลักษณ์เป็นแพะครึ่งปลามาฟังตำนานกัน ราศีมังกรมีตำนานเกี่ยวข้องกับแพน เทพครึ่งคนครึ่งแพะ ผู้ปกป้องธรรมชาติและเสียงดนตรี เมื่อไทฟอน อสูรยักษ์ผู้ทรงพลังโจมตีเหล่าเทพบนโอลิมปัส เทพแพนต้องหนีเอาชีวิตรอด เขากระโดดลงแม่น้ำไนล์เพื่อซ่อนตัว แต่เพราะความรีบร้อน ครึ่งตัวบนยังคงเป็นแพะ ส่วนครึ่งตัวล่างกลายเป็นปลา หลังจากนั้นเทพซุสเห็นความเฉลียวฉลาดและความว่องไวของแพน จึงนำรูปลักษณ์นี้ไปประดับบนท้องฟ้า กลายเป็นกลุ่มดาวราศีมังกรแคปริคอร์น แม้ชื่อไทยว่าราศีมังกร แต่จริง ๆ แล้วในภาษาละติน Capricornus หมายถึงแพะเขา Horned Goat ที่เราเรียกมังกรเพราะในภาษาไทยโบราณมังกรหมายถึงสัตว์น้ำคล้ายมังกร ซึ่งเข้ากับหางปลาของสัญลักษณ์พอดี นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมราศีมังกรแท้จริงแล้วคือแพะครึ่งปลาไม่ใช่มังกรจริง ๆ ผู้ที่เกิดราศีมังกรมักมีบุคลิก มุ่งมั่น อดทน ทำงานหนัก ชอบวางแผนและปีนป่ายสู่ความสำเร็จ เหมือนแพะภูเขาที่ค่อยๆไต่ขึ้นไปสู่จุดสูงสุด คุณเพิ่งรู้ไหมว่าราศีมังกรจริง ๆ คือแพะครึ่งปลา ตอนต่อไปราศีกุม เรื่องราวของผู้เทน้ำแห่งสวรรค์และพลังแห่งปัญญาและอิสรภาพ